คำวินิจฉัยเนี่ยบอกไว้ว่าเออมันจะต้องมีการออกเสียงทำประชามติในสามประเด็นนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องควรจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับหรือไม่นะคะในเรื่องวิธีการเนื้อหานะคะในเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ได้มีการยกร่างมาจะต้องมีการทำประชามตินะคะ
ก่อนจะไปเข้าถึงถึงคำวินิจฉัยของ สิบแปดทับสองห้าหกแปด เนี่ยผมผมอยากชวนทุกท่านมองในภาพใหญ่ของระดับโลกก่อน เรื่องประชามติในโลกนี้นะครับเรื่องประชามติรัฐธรรมนูญในโลกนี้เนี่ย ผมต้องการเสนอข้อถกเถียงก่อนว่าการบอกให้ทำประชามติสามครั้งเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นสถิติโลกนะครับ ผมสำรวจมาแล้วตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศรัฐชาติที่เกิดใหม่หลังสงครามโลกครั้งที่สองรวมไปถึงเฟสของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยในยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แปดสิบ เนี่ย ประชามติรัฐธรรมนูญเนี่ยที่มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ใช่ไหมครับ โดยมากแล้วจะจัดให้มีการออกเสียงประชามติอย่างน้อยหนึ่งครั้งเท่านั้นคือเห็นชอบไหมกับรัฐธรรมนูญที่จัดทำใหม่ เอาสองครั้งเต็มที่สุดก็คือล้มเหลวไปคือที่ชิลีเมื่อล่าสุดแต่ยังไม่มีที่ไหนในโลกครับเขียนบอกว่าสามครั้งเหมือนในคำวินิจฉัย สิบแปดทับสองห้าหกแปด นะครับนี่เป็น point ที่ผมอยากจะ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 นำเรียนก่อนว่าในภาพใหญ่นะครับ พูดถึงคำถามก็ได้ผมในในเชิงเปรียบเทียบเอาประเทศใกล้บ้านเลยเนื่องจากผมสอนวิชาการเมืองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ฟิลิปปินส์ช่วงเปลี่ยนผ่านของเผด็จการมาคอสนะครับแล้วก็มีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาในสมัย โคราซอนอากิโนนะครับจริงก็มีคำคำคำถามข้อเดียวนะผมก็แปลเป็นไทยว่าคุณเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฟิลิปปินส์ที่เสนอหรือไม่นะครับหรือในทศวรรษ เก้าสิบ ช่วงที่กำแพงเบอร์ลินล่มสลายมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยในในยุโรปตะวันออกเนี่ยในในอย่างในโปแลนด์เนี่ยนะครับ ก็เป็นประชามติครั้งเดียวคือปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ก็เขียนว่า คุณเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์ที่ได้รับเห็นชอบจากรัฐสภา เมื่อวันที่สองเมษายน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นเป็น อันนี้คือที่ผมที่ผมต้องการจะชี้ก่อนนี่คือ บรรทัดฐานปกติที่ควรจะเป็นในโลก นะครับคำถามที่มันต้องเป็นคำถามที่ตรงไปตรงมาชัดเจนไม่ต้องตีความ นะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยเป็นเป็นบทความที่ผมเขียนคอลัมน์นะครับให้กับเว็บไซต์ของ Policy Watch ของไทย พี บี เอส เขียนตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะนี่เขียนตั้งแต่ตอนก่อนมีคำวินิจฉัยนะครับ ตอนนั้นยังเถียงกันสองครั้งสามครั้งผมยืนยันอย่างหนักแน่นเสมอมาว่ามันไม่ควรจะเกินสองครั้งนะครับโดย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 วิสัยที่ควรจะเป็นตามปกติ นะครับทีนี้ กลับมาที่เข้ามาที่เรื่องของไทยนะครับ คำวินิจฉัย สิบแปดทับสองห้าหกแปด เนี่ย นะครับ ผม ผมเนื่องจากผมเป็นนักรัฐศาสตร์ เราเราเวลาเราดูปรากฏการณ์เนี่ยเราเราจะไม่ดูแค่เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งแต่เราดู แบบแผนของเหตุการณ์พฤติกรรมที่เกิดขึ้นแล้วสร้างคำอธิบายมันขึ้นมา สำหรับผมเนี่ยคำวินิจฉัย สิบแปดทับสองห้าหกแปด มันไม่สามารถทำความเข้าใจแยกออกจากคำวินิจฉัย สี่ทับสองห้าหกสี่ และ สิบแปดถึงยี่สิบสองทับสองห้าห้า ได้ เพราะว่าอะไรครับ ก็อย่างที่ท่านอาจารย์วรเจตน์พูดไปแล้วนะครับก็คือ หลัก บรรทัดฐานที่มันถูกสร้างขึ้นที่บอกว่าต้องทำประชามติก่อนจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันมันมันเริ่มวางตอนปีห้าห้าเห็นไหมควรจะทำ แล้วพอมาปีหกสี่ หกแปดก็บอกต้องทำ นะครับทีนี้เนี่ยตอนตอนปีห้าห้าแค่บอกควรจะทำควรจะทำก่อนให้ประชาชนในฐานะผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญให้ได้ออกเสียงเห็นชอบก่อนแล้วค่อยจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับพอมาปีสี่เอ่อคำคำวินิจฉัยสี่ทับสองห้าสี่ก็ยังยืนบรรทัดฐานตอนปีห้าห้าว่าควรจะทำก่อนนะซึ่งก็เป็นที่มาของข้อถกเถียงในสังคมว่าสองครั้งหรือสามครั้งพอมาครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนเต็มเต็มที่เลยครับสามครั้งเขียนมาให้เป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าต้องทำสามครั้งแต่อาจจะทำรวบก็ได้นะแต่แต่แต่ถึงแม้จะบอกว่าอาจจะทำรวบก็ได้เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงใจความสำคัญที่เขียนมาในคำวินิจฉัยนะครับว่าต้องทำสามครั้งนะครับ รูปการทั้งหมดเนี่ย ผมผมคิดมามามาสักระยะหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้มีเวลาเขียนอย่างเป็นกิจจลักษณะเนี่ยคือคือผมคิดว่า รูปการที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีห้าห้ามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย อันนี้เป็นนิยามของผมเองนะครับ ยังไม่ได้มีการเขียนอย่างเป็นกิจจลักษณะแต่ว่าผมคิดว่ามันคือมันคือสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นการเมืองของการทำให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงยกเลิกรัฐธรรมนูญขีดเส้นใต้ที่มาจากรัฐประหารไม่ได้ คือ ถามว่าทำไมเนื่องจากผมสอนวิชาสถาบันการเมืองรัฐธรรมนูญที่คณะศาสตร์เหมือนกัน ผมมักจะบอกนักศึกษาในห้องเสมอมาว่าการจะเข้าใจรัฐธรรมนูญหกสิบหรือห้าสิบเนี่ยคุณอย่าไปเข้าใจแค่ตัวหนังสือที่มันอยู่ในในที่ปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษร คุณต้องเข้าใจว่า หนึ่ง รัฐธรรมนูญฉบับนี้สองฉบับนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยด้วยด้วยสปิริตอะไรแบบไหน ใช่ไหมครับก็คือเป็นที่มามาจากรัฐประหารอันที่สองจะเข้าใจรัฐธรรมนูญห้าสิบต่อเนื่องมาหกสิบได้เนี่ย ผมอยากจะชี้ชวนให้เข้าใจมันฐานะว่ามันเป็นการพยายามทำให้รัฐประหารเป็นสถาบัน นะครับในในในวิชารัฐศาสตร์เราจะเรียกว่าเป็น institutionalization ถามว่าทำเป็นสถาบันคือไงคงทนถาวร นะครับดำรงอยู่ต่อไปอยู่ยั้งยืนยง นะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมมันถึงแก้ไม่ได้สักที นะครับ ก็ก็จะมี มีการยื่นตลอดว่าให้ทำแบบนี้ทำแบบนี้นะครับ คือคือรูปการน่ะภาพใหญ่มันมันชี้ให้เห็นว่า นะครับ คือคือแก้ไม่ได้หรอกอย่าไปแก้ คือคือเราจะเข้าใจเรื่องเรื่องเรื่องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนื่องจากที่ผมสอนวิชาสถาบันการเมืองรัฐธรรมนูญที่ที่คณะศาสตร์เนี่ย ผมจะเริ่มต้นจากนิยามของคำว่าสถาบันการเมืองให้นักศึกษาก่อนว่าคุณจะเข้าใจคำว่าสถาบันการเมืองเนี่ยนะครับผมชี้ชวนให้เห็นว่าสถาบันการเมืองมันคือ ชุดของกติกา ทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรซึ่ง มันมีผลยังไงมันมีผลต่อการทำให้เกิดพฤติกรรมหรือปรากฏการณ์ที่คาดหมายเอาไว้ ถ้าอย่างคำวินิจฉัย สิบแปดทับสองห้าหกแปด เขียนมาชัดเจนเลยบอกต้องทำสามครั้งต้องถามประชาชนผู้ทรงสถาปนาอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญก่อนนะครับแน่นอนผลผลลัพธ์ที่มันเห็นชัดจากจากตัวลายลักษณ์อักษรก็คือต้องทำสามครั้งนี่คือผลที่มันคาดหวังไว้แล้วนะครับที่ที่ที่มีการเขียนออกมาแล้ว แต่ทีนี้ผม ผมอยากจะชี้อีกมุมหนึ่งเหมือนกันเนื่องจากเวลาผมสอนเรื่องพวกนี้ที่คณะเนี่ย ผมคิดว่าเราดูแต่เรื่องตัวหนังสือไม่ได้เราต้องดูสิ่งที่มันเป็นผลในเชิงจิตวิทยาตามมาด้วย นะครับมันคืออะไร คือบอกว่า อย่าไปแก้เลยรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยแก้ไม่ได้หรอกพอยิ่งพอยิ่งจะทำเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะมีข้อกำหนดเขียนมามาอย่างนี้สมอดมาถามว่าเป็นทำไมถึงเป็นแบบนี้มันก็จะกลับไปที่โจทย์แรกที่ผมตั้งเอาไว้ มันก็คือการทำให้รัฐประหารเป็นสถาบัน นะครับแล้วต่างๆนานาเนี่ยถ้ามันมีการทำให้ รัฐธรรมนูญที่มาจากรัฐประหารมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงยกเลิกขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเกิดการเมืองของการพยายามทำให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงยกเลิกแบบไม่ได้อย่างเงี้ยเสมอมา เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆสมมุติอันนี้ผมผมมองมองทะลุไปเลยนะครับ สมมุติแบบ โลกสวยที่สุดโอ้ผ่าน อีกอาทิตย์สองอาทิตย์นี่รัฐสภาผ่าน นะครับวาระสามไปลงประชามติได้เลย นะครับ มันก็มีอีกสอง scenario ใช่ไหมครับผ่านไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านโอ้ยิ้มเลยครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่ยังยืนยงแน่นอนเอาก็ผู้ทรงสถาปนาอำนาจรัฐธรรมนูญบอกแล้วไงว่าไม่ต้องการเปลี่ยน ใช่ไหมแล้วแล้วผมคิดว่าถ้ามันเป็นฉากทัศน์แบบนี้จริงๆผมมีอีกคำอธิบายหนึ่ง มันจะเกิดการเมืองของการพยายามทำให้รัฐธรรมนูญไม่ผ่านอีก เพราะว่าอะไรเพราะถามว่าทำไมรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถึงถึงถึงแก้ไขยกเลิก ไม่ได้ก็เพราะว่า ก็กลับไปที่ที่ผมบอกมันคือทำให้รัฐประหารเป็นสถาบันไม่ต้องใช้รถถังบนถนนบนถนนอีกแล้ว นะครับ มันก็จะโยงมาถึงถึงถึงที่ท่านอาจารย์วรเจตน์ทิ้งไว้ว่าตกลงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเป็นองค์กรตุลาการนะครับหรือเป็นผู้เล่นทางการเมือง ซึ่งอันนี้ก็เป็นดีเบตสำคัญมากในวิชารัฐศาสตร์ นะครับผมเปิดคาบเวลาผมสอนที่คณะเนี่ยผมก็ถามคำถามนักศึกษาแรกว่า ไม่ใช่แค่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับผมถามองค์กรตุลาการเนี่ยในในในทัศนะนักศึกษาเนี่ยนักศึกษามองว่า เป็น เป็นองค์กรที่ impartial ครับคือคือเป็นกลางไม่ไม่ไม่เข้าข้างฝ่ายใด เพื่อตรวจสอบถ่วงดุล ตามหลักใบอำนาจหรือเป็นผู้เล่นทางการเมือง แล้วผมก็พบน่าสนใจมากสอนมาสองปีนะทุกคนเสียงเดียวกันหมดเลยบอกเป็นผู้เล่นทางการเมืองครับอาจารย์ ซึ่งซึ่ง การตั้งต้นแบบนี้มันก็จะทำให้ข้อถกเถียงเราจะถกกันต่อไปใช่ไหมครับว่า ถ้าเราเข้าใจว่าศาลคือศาลใช่ไหมครับก็จะต้องเป็นองค์กรที่มีความเป็นอิสระใช่ไหมครับไม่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 ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับทำให้ กลไกการตรวจสอบถ่วงดุลมันมันเดินไปอย่างที่ควรจะเป็นแต่ถ้ามองว่าเป็นผู้เล่นทางการเมืองเนี่ย นั่นหมายความว่าผู้เล่นทางการเมืองมีหลายผู้เล่น แต่ละผู้เล่นก็คือองค์กรที่เกิดขึ้นตามตามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบ ซึ่งเนี่ยก็จะเป็นโจทย์สำคัญนะครับว่า ผมคิดว่าคำวินิจฉัย สิบแปดทับสองห้าหกแปด ที่เขียนมาอย่างชัดเจน นะครับว่าต้องทำประชามติสามครั้งเนี่ย นะครับ คำตอบของผมณตอนนี้นะครับเป็นสมมติฐานมันคือมันคือเป็นส่วนหนึ่งในภาพใหญ่ของการเมืองไทยที่เรียกว่าการเมืองของการทำให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงยกเลิกรัฐธรรมนูญไม่ได้ทำไมเปลี่ยนแปลงยกเลิกไม่ได้ก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญเป็นสถาเอ้ยรัฐประหารเป็นสถาบันแล้วไม่ต้องใช้รถถัง นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยพอผมโยนโจทย์เนี้ยให้ให้นักศึกษาในห้องวิชาสถาบันการเมืองรัฐธรรมนูญผมเนี่ย นักศึกษาถามว่าทำไมเขาต้องทำให้เป็นสถาบันอาจารย์คำตอบง่ายสุดก็คือก็กลับไปที่แนวคิดพื้นฐานทั้งในวิชานิติศาสตร์รัฐศาสตร์คือแนวคิดเรื่องความชอบธรรม นะครับ legitimacy นะครับความชอบธรรมบนฐานทางกฎหมายนะครับ rational legal authority นะของของของเวเบอร์เนี่ย มันคือมันคือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือมันอ้างไม่ได้มัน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 มี legality นะครับมันมันมีความชอบด้วยกฎหมายแล้วอะ ใช่ไหมครับ ด้วยเหตุฉะนี้การอ้างว่ามันมี legality มี constitutionality ความชอบด้วยรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยมันมันมันเป็นต้นทุนที่ ที่ค่อนข้างมีน้ำหนักที่สามารถกล่าวอ้าง ได้ฉะนั้นแทนที่จะใช้ปืนใช้ประกาศคำสั่งมามามาปกครองก็ใช้ กฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับในการทำให้ ระเบียบ อำนาจทางการเมืองที่เกิดขึ้นตั้งแต่หลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยนะครับดำรงได้อยู่ยั้ง ยืนยงนะครับ ต่อต่อให้ ต่อให้ เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าถ้าสมมติประชามติไม่ผ่านอ้าวทีนี้สบายเลยครับก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่ถ้าสมมติผ่าน สมมติมันมี scenario ได้มีตั้งสสรขึ้นมาจริงๆเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีทำมีมันก็จะมีการเมืองทำให้มันปั่นป่วนให้มันมันร่างไม่ได้อะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับซึ่งผมคิดว่าในสภาวะการณตอนนี้ การจะผลักเรื่องรัฐธรรมนูญ นะครับประชามติรัฐธรรมนูญมันก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายแล้วมันมีมันมีงานวิชาการที่ศึกษาจริงจังเลยผมก็เขียนบทความไปเมื่อเดือนก่อนเหมือนกันว่า ประชามติในโลกนี้นะครับไม่ใช่แค่ประชามติรัฐธรรมนูญ การผ่านไม่ผ่านเห็นชอบไม่เห็นชอบนี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเนื้อหาของ สิ่งที่เอาไปออกเสียงในประชามตินะครับ แต่มันเกิดมันเกิดจากหนึ่งบริบททางเศรษฐกิจสังคมการเมือง เศรษฐกิจดีไหม รัฐบาลคะแนนนิยมเป็นยังไง ที่สำคัญอีกอันนึงคือการสร้าง คำอธิบายหรือว่า narrative เรื่องเล่าในการเฟรมประเด็นนั้น นะครับสุดท้ายแล้วประชามติมันจะไม่ใช่เรื่องของว่ารัฐธรรมนูญ มาตราสองห้าหกที่แก้ไขมันดีไม่ดีอย่างไร มันจะกลับกลายเป็นว่า นะครับเป็นการเปิดโอกาสให้คนโกงกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีมันจะเป็นเรื่องอย่างที่ผมผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้
เรื่องของรัฐสภาที่ต้องประชุมร่วมกันในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองมาถามวิทยากรทุกท่านว่าเออต่อประเด็นนี้เนี่ยท่านมองอย่างไรค่ะว่าเออคำวินิจฉัยของศาลอันนี้เนี่ยศาลสามารถกำหนดไปถึง process ไปถึง step ในการที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ขนาดนี้ได้มากน้อยหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ
ผมคิดว่าอันแรกข้อข้อแรกเลยที่เป็นพื้นฐานสำคัญเราจะพูดเรื่องนี้จากคำคำวินิจฉัย สิบแปดทับสองห้าหกแปดเนี่ยผมว่า คำวินิจฉัยเองก็การให้เหตุผลมีปัญหา แล้วมันมีความย้อนแย้งในตัวเองด้วย ย้อนแย้งยังไง คือถ้าเนื่องจากผมยังไม่ได้ได้ทำ ศึกษาละเอียดนะครับไม่ได้นับละเอียดนะแต่แต่ถ้าท่านลองอ่านดูดีๆคำว่าประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีคำนี้เต็มไปหมดเลยในในคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยกลางเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่มามาจบที่บอกว่าทั้งนี้ไม่อาจให้ประชาชนยกร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง เดี๋ยวผมจะเอาคำถามเนี่ยไปถามนักศึกษาผมในเทอมหน้าว่าในเรื่องหัวข้อทฤษฎีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเนี่ยเอาคุณคิดว่ามันไม่ย้อนแย้งกันเหรอก็ในเมื่อเขียนมาหมดว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนจะทำใหม่ต้องต้องทำประชามติก่อนปูมาเสร็จสรรพเลยมาคำบทสุดท้ายว่าทั้งนี้เลือกตั้งผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงไม่ได้ อันเนี้ยผมคิดว่าต้องขีดเส้นไว้ก่อน ผมก็เหมือนกับทุกท่านครับว่าเหตุผลคืออะไรทำไมถึงไม่ให้ไม่ให้ร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ให้ผู้ร่างรัฐธรรมนูญมาจากการเลือกตั้งโดยตรงถ้าถ้าถ้าอ้างว่าหลักการก็คืออำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน คำวินิจฉัยกลางไม่มีครับผมเลยต้องไปดั้นด้นไปดูคำวินิจฉัยส่วนตน ผมก็อันนี้มานำเรียนให้ทุกท่านนะครับจะจะเชื่อไม่เชื่อเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเราไปวิพากษ์วิจารณ์กันต่อ ผมไปค้นพบว่ามีตุลาการอยู่สี่ท่านเนี่ยที่ที่ให้เหตุผลในเรื่องนี้อยู่นะครับ ท่านหนึ่งนี่บอกว่าท่านนี้นี่เขียนยาวเลยบอกว่าการ ที่เลือกผู้ผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงไม่ได้เพราะว่าการแก้มาตราสองห้าหกเนี่ยให้สสให้มีผู้ร่างรัฐธรรมนูญมาจากการเลือกตั้งเนี่ย มันเป็นการสละอำนาจ นะครับ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภาให้กับประชาชนแต่ นะครับถึงแม้ว่าประชาชนจะมีจะเป็นผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับแต่อำนาจ การแก้ไขตามมาตราสองห้าหกของรัฐธรรมนูญหกสิบให้รัฐสภาทำเท่านั้นดังนั้นอันนี้คือข้อที่หนึ่ง นะครับที่เลือกตั้งผู้ร่างโดยตรงไม่ได้อันนี้ของท่านนี้นะครับ แล้วข้อที่สองโอ้ข้อที่ผม ผมประหลาดใจมากเลยเหตุผลข้อที่สองคือบอกว่าประเทศไทยเคยมีสภาร่างรัฐธรรมนูญมาแล้วสี่ครั้งนะครับก็คือปีสองสี่เก้าหนึ่ง นะครับปีสองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าถึงสี่สิบแล้วก็สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านท่านเนี้ยท่านบอกว่ามีมาสี่ครั้งเนี่ยยังไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่บอกว่าให้มีสสรจากการเลือกตั้ง อ๋อนะครับเรียนท่านอาจารย์วรเจตน์เลยครับผมไปค้นมา อันนี้ก็ถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันต่อนะครับฉะนั้นเนี่ย ดูบรรทัดฐานที่เป็นมาสี่ครั้งเนี่ยไม่เคยให้เลือกสสรโดยตรงในประเทศไทยข้อที่สอง ข้อที่สามวันนี้ผมว้าวซ่ากว่า ท่านบอกว่า เนื่องจากว่าภาระหน้าที่ของรัฐสภามีจำนวนมาก นะครับรัฐสภาแต่งตั้งหรือเลือกตั้งบุคคลทั่วไปมาร่างรัฐธรรมนูญตามขอบเขตที่รัฐสภาเห็นว่าเหมาะสมมอบหมายได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเลือกตั้งโดยตรงไม่ได้นะครับก็ต้องมีการแบบนี้มาอันนี้คือคนที่หนึ่งนะครับคนที่หนึ่ง คนที่สองเนี่ยคือบอกว่า นะครับถึงแม้ว่าประชาชนจะเป็นผู้ทรงอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญก็ตามนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า นะครับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยให้ เลือกตั้งได้โดยตรง นะครับไม่ได้หมายความว่าอนุญาตให้รัฐสภามอบอำนาจให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งเป็นผู้จัดทำรัฐธรรมนูญแทนฉะนั้นนี่ก็ขีดเส้นใต้แต่ว่าเลยไม่ให้เลือกตั้งผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงนะครับนี่คือท่านที่สอง นะครับท่านที่สามอันนี้ว้าวกว่าครับเขียนว่า ไม่อาจให้ร่างไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างได้โดยตรงแต่ไม่บอกเหตุผลครับเขียนตรงๆเลยในคำวินิจฉัยนะครับ แล้วท่านที่สี่ก็บอกว่า นะครับ การอันนี้อันนี้ไม่ได้บอกไม่ได้เขียนว่าห้ามไม่ให้ เลือกตั้งผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงแต่บอกว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยทำได้โดยมีรัฐสภาเป็นผู้ริเริ่มแต่การจะแก้ไข รัฐธรรมนูญเนี่ยสองห้าหกเนี่ยต้องเป็นไป นะครับและเป็นไปโดยคำแนะนำและความยินยอมของรัฐสภาฉะนั้นการจะให้ ขีดเส้นใต้ผู้อื่น นะครับมาจัดทำรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เช่นเช่นสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับ ต้องพิจารณาถึงอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาเป็นสำคัญเพราะไม่อาจทำให้ไม่อาจให้ผู้อื่นทำหน้าที่นี้ได้โดยตรง มีตุลาการอย่างน้อยสี่ท่านจากเจ็ดท่านในคดีนี้นะให้ให้เหตุผลในลักษณะ เช่นนี้ นะครับซึ่งอันนี้ก็ อันนี้ก็ใช้คำของศาลท่านวิญญูชนก็พึงรู้พึงพึงวิเคราะห์นะว่า ว่ามันฟังขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมครับว่าว่าว่าทำไมถึงไม่มีการไม่มีการให้เหตุผลอย่าง หนักแน่น นะครับว่าทำไมเลือกตั้งไม่ได้อ่ะท่านถ้ายืนยันว่าหลักการ อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน ตรงนี้เนี่ยผมผมไม่ได้พูดเพื่อจะบอกว่าการเลือกตั้งสสรดีที่สุดนะครับผมจะพูดในเชิงหลักการว่ารูปแบบการออกแบบ การร่างรัฐธรรมนูญโดยองค์กรจัดทำรัฐธรรมนูญใดๆก็ตามจะเลือกตั้งแต่งตั้งผสมเลือกตั้งทางอ้อมทางตรงใดๆก็ตาม มันไม่ควรถูกจำกัด ด้วยบรรทัดฐานจากคำวินิจฉัยขององค์กรตุลาการ ใช่ไหมถ้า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 เชื่อในหลักการจริงๆว่าอำนาจสถาปนาเป็นของรัฐธรรมนูญ เป็นของประชาชนก็ให้ประชาชนตัดสินใจ ส่วนหลังจากตัดสินใจแล้วนะครับรูปแบบการจัดทำรัฐธรรมนูญจะเป็นอย่างไรต่อก็เป็นเรื่องไปถกเถียงกันต่อได้นี่ไม่ทำไมต้องมาขีดเส้นใต้ตรงนี้ นะครับ จริงๆแล้วอันนี้นะครับ ต้องเรียนท่านอาจารย์วรเจตน์เพราะว่าผมเคยมาสัมภาษณ์อาจารย์วรเจตน์ตอนทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอก ตอนนี้ผมก็มีคำถามมากมายเลยบอกต่างๆนานาทำไมมันถึงแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ ก็นึกขึ้นได้เลยบอกว่า มันอาจจะเป็นอย่างนี้ครับคืออะไรที่มันไม่มีเหตุผลน่ะมันหาเหตุผลไม่ได้หรอกหายังไงก็หาไม่เจอ <laughs> เลยทำนึกถึงท่านอาจารย์วรเจตน์นั้นคุยคุยกันตอนนั้นว่า เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับ มันก็จะกลับไปที่ที่โจทย์ที่ผมโยนไปในรอบแรกนะครับว่าในเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยรัฐธรรมนูญที่เป็นผลผลิตมาจากรัฐประหารปีห้าเจ็ดเนี่ยมันคือการทำให้รัฐประหารเป็นสถาบันอยู่ยั้งยืนยงไม่ต้องแก้ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ได้ยกเลิกฉะนั้น จะทำยังไงนะครับมันก็เป็นการเมืองของการทำให้มันแก้ไขยกเลิกเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญไม่ได้ ตอนนี้ในการบรรยากาศของการยกร่างวาระสองนะครับที่ตอนนี้กำลังทำกันอยู่เนี่ยนะครับ อย่างทางร่างของพรรคประชาชนบอกว่าตัดเรื่องอะไรนะ กรรมาธิคณะผู้รับฟังความคิดเห็นนะครับก็บอกนี่เดี๋ยวไปเข้าเรื่องว่า เลือกตั้งผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงเพื่อความเซฟเพื่อความปลอดภัย ผมผมก็คิดเรื่องนี้มาสักพักแล้วนะครับ ผมคิดในมุมกลับ ต่อให้ทำตามคำวินิจฉัยศาลก็ไม่ใช่ว่าจะจะปลอดภัยจะผ่านนะครับ เพราะว่าอะไรโจทย์ใหญ่ก็กลับไปที่เรื่องสปิริตของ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 รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันคือการตั้งมันคือการร่างขึ้นมาเพื่อรักษาระเบียบอำนาจตามรัฐธรรมนูญตามตามรัฐประหารปีห้าเจ็ดไม่ให้มันมีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้น จะยังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าการเมืองไทยมันจะวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับว่าแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้นะครับต่อให้แก้ได้นะครับ มันก็ไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในในในความหมายที่เราเข้าใจมันเป็นความใหม่อย่างนั้น ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญใหม่บนฐานของคำวินิจฉัย สิบแปดทับสองห้าแปด มันคือ รัฐธรรมนูญหกสิบที่เปลี่ยนหน้าปกใหม่ นะครับแต่มันจะไม่ใช่การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับในความหมายอย่างที่เรา คุยในเรื่องของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ หรือหรือ สองสี่แปดเก้า ถ้าย้อนกลับไป ฉะนั้น เรื่องตรงนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นประเด็นที่ที่ที่เป็นปัญหานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการให้เหตุผลในคำวินิจฉัยตอนตอนคำวินิจฉัยปีสิบคำวินิจฉัยที่ สิบแปดทับสองห้าหกแปด ซึ่ง มันมันเลยมันเลยยังหาไม่เจอว่าทำไมถึงร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ได้คือคือผมคิดว่าถ้าเปรียบการร่างรัฐธรรมนูญเหมือนกับการ การสร้างบ้านใหม่สร้างห้องใหม่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เราเราจ้างผู้รับเหมาไหมเราเขียน ที โอ อาร์ เขียนอะไรก็ตามเนี่ยครับ แต่ก่อนจะสร้างใหม่กับกลายว่าก่อนจะเกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันมีมีคน เขียน ที โอ อาร์ ล่วงหน้าให้เราแล้วครับ ว่าต้องทำแบบนี้นะทำแบบนี้นะแล้วบ้านจะเป็นแบบนี้ห้องประชุมจะเป็นแบบเนี้ย มันก็ไม่ใช่รัฐธรรมนูญใหม่ในความหมายเช่นว่านั้นฉะนั้น การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่กำลังจะเกิดนะครับหวังว่าถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันมันก็คงไม่ใหม่มันไม่ได้ใหม่ในลักษณะเช่นว่านั้น ฝากประเด็นไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ